คุณฮอตครับเอ่อพูดถึงเกมนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นต้องต้องบอกว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีก่อน ก็ขอบคุณทางน้องๆทุกคนที่ช่วยกันเล่นตามแท็กติกนะครับมามาเก็บแต้มได้หนึ่งแต้ม แต่มันอาจจะน่าเสียดายเองว่าเราวันนี้แต้มเดียวอาจจะเป็นงานหนักของเรานะครับก็ต้องชื่นชมทางทีมแม่โจ้ด้วยจ่าฝูงที่มีกลุ่มผู้เล่นขุมกำลังในการ ในในการเล่นเกมรุกได้ดีนะครับผมก็ก็ทำงานหนักต่อครับแล้วก็ชื่นชมน้องๆวันนี้เรามาเยือนจ่าฝูง ซึ่งเรารู้ว่าว่างานมันหนักนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นเราเจ็บ เราแบนครับแต่เราทำหน้าที่หนึ่งแต้ม เรายังเหลือเกมในในบ้านอีกสองแมตช์แล้วก็เกมไปเยือนอีกหนึ่งแมตช์ให้ให้เราให้เราสู้ในปีนี้ครับ
ครับเอ่อสถานการณ์ตรงนี้ถือว่าเอ่อล่อแหลมอย่างมากครับ วันนี้โค้ชฮอตได้ เอ่อได้วางโปรแกรมได้เอ่อได้วางแผนไงบ้างครับสำหรับในการลุ้นหนีตกชั้นตอนนี้
โจทย์เดียวครับสองแมตช์ในบ้านต้องหกแต้ม เพื่อแตะเป็นยี่สิบแล้วก็แมตช์สุดท้ายก็ วัดกับเชียงราย นะครับที่ที่เราจะเล่นกับเชียงใหม่ในในแมตช์ปิดแล้วก็เชียงรายจะเล่นกับพิษณุโลกนะครับในแมตช์ปิดเหมือนกันนะโจทย์เดียวของเราคือมันพลาดไม่ได้แล้ว นะเพราะว่าเราพลาดแล้วก็อย่างไม่น่าให้อภัยตัวเองมาหลายแมตช์แล้วนะจากสามเหลือหนึ่งจากหนึ่งไม่เหลือเลย นะมันสุ่มเสี่ยงกับการตกชั้นแล้วก็แต่ก็ชื่นชมน้องๆแล้วก็ทุกคนเอ่อสามารถเอ่อ สามารถสู้แล้วกันทั้งๆที่เรามีปัญหารุมเรามากมาย
ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากแล้วขอบคุณแฟนบอลที่ติดตามเชียร์ครับ
จากผล อีกคู่หนึงนะครับก็เป็นทางเขลางยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะ
ครับเอ่อในฝากถึงแมตช์ แมตช์ที่จะรับเขลางครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เขลางก็เป็นทีมที่ดีนะครับผมก็เชื่อมั่นว่า
สโมสร ทีพีเอฟอุตรดิตถ์เอฟ ซี ไปได้นะครับ
เราก็ต้องผ่านไปได้เพราะมันเป็นโจทย์เดียวที่เราต้อง
ก็ทำให้ ในตอนนี้ก็เป็นข่าวดีของชาวบอยแม่โจ้แม่โจ้ยูไนเต็ดแล้วนะครับ
โจทย์เราโจทย์เดียวเราต้องชนะเขลางก่อน แล้วก็คิดเป็น
เราสร้างประวัติศาสตร์นะครับ
แมตช์ step
ไป แชมเปี้ยนลีกเป็น
by match step by match ไป
ปีที่สองติดต่อกันนะครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อเอ่อมันจะมีแมตช์หนึ่งแมตช์ที่
และสำหรับ ครับแต่ตำแหน่งตำแหน่งแชมป์นะครับ
ที่คู่แข่งของเราของเชียงรายเนี่ย
เราก็ คงต้อง
มีมีมีแมตช์พักนะครับตรงนั้นเราเราจะทำแต้มไล่เขาตรงนั้นให้ได้ครับ
ว่ากันอีกในสามแมตช์ที่เหลือนะครับ ซึ่งเราก็มีความคาดหวังนะครับว่าปีนี้เราจะไปในฐานะของแชมเปี้ยนนะครับแชมป์
ครับเอ่อฝากถึงเอ่อแฟน คลับพิษณุโลกยูนิตี้ครับให้เข้าไปเชียร์หน่อยครับ
ก็อยากจะให้
โซนภาคเหนือนะครับ
แฟนไก่ชนองค์ดำทุกคนนะครับให้กำลังใจน้องๆทุกคน
ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ ติดตามชมติดตามเชียร์นะครับให้แม่โจ้เรานะครับได้แชมป์ในปีนี้นะครับเพื่อไปต่อในรอบแชมเปี้ยนลีกครับขอบคุณครับ
ผมก็ยังเชื่อมั่นยังศรัทธาในผู้บริหาร ยังเชื่อมั่นในในทีมยังเชื่อมั่นในตัวเอง ยังเชื่อมั่นในน้องๆทุกคน นะครับว่าว่าพวกเราจะจะเอา เอาตัวรอดกับฤดูกาลที่โหดร้ายฤดูกาลนี้หนีตกชั้นไม่ได้ครับแล้วก็เราจะกลับมาแข็งแกร่งแข็งแรงในในอีกซีซั่นหน้าครับ
ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ